งดบินนะครับที่ครับขออนุญาตนำโดรนของท่านนะครับโดยต่างนำโดรนลงเลยครับ
ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานสวนสนามหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งในวันนี้ค่ะ กองพันที่หนึ่งจัดจากโรงเรียนนายเรือ กองพันที่สองจัดจากกองการบินทหารเรือกองพร้อมอุทิศตนเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของส่วนรวม เทิดทูนและจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ยิ่งชีพ รวมทั้งยึดมั่นในการปฏิบัติตามคำสัตย์ปฏิญาณตนไว้อย่างมั่นคงตลอดไป ค่ะและสำหรับในส่วนของวงโยธวาทิตค่ะ สภากรได้แก่จ่าเอกวุฒิชัยหงสอนผู้ควบคุมวงเรือโทวรัตนาอ้นชัยยะ โดยวงโยธวาทิตจัดจากฐานทัพเรือสัตหีบโดยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งรวมไปถึงฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ
ครับและภาพถัดต่อไปนะครับกองบังคับการกรมผสมนำโดยนาวาเอกทักษิณวงศ์สุวรรณผู้บังคับการกรมก่อสร้างและพัฒนาฐานทัพเรือสัตหีบ การศึกษาสำเร็จการรุ่นที่สามสิบโรงเรียนนายเรือรุ่นที่แปดสิบเจ็ดหลักสูตรยศพลขึ้นบกชั้นสัญญาบัตรหลักสูตรวิทยาลัยการทัพเรือรุ่นห้าสิบหนึ่งหลักสูตรผู้ตรวจประเมินการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐของกองทัพเรือ
กองพันสวนสนามที่หนึ่งจัดจากโรงเรียนนายเรือ ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่หนึ่งนาวาโทภานุกรวัฒนจัง ประวัติการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สี่สิบห้า โรงเรียนนายเรือรุ่นที่ หนึ่งร้อยสอง หลักสูตรเสนาธิการทหารเรือรุ่นที่ แปดสิบหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่อมาได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลทดแทน เนื่องจากธงเดิมเก่าและชำรุด สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สำหรับกองพันสวนสนามที่สองจัดจากกองการบินทหารเรือ กองเรือยุทธการ ผู้บังคับกองพันนาวาโทอาจตะแคงปักษา สำเร็จการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สี่สิบสาม โรงเรียนนายเรือรุ่นที่หนึ่งร้อย โรงเรียนนายทหารเรือวางทุ่นระเบิดชั้นสัญญาบัตร สำหรับกองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า
กองพันสวนสนามที่สามจัดจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่สามนาวาโทจิรวัฒน์แก้วสาธรปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองรบพิเศษที่สี่กรมรบพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันพุธที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กองพันสวนสนามที่ห้าจัดจากโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ห้านาวโทนักรบบางพระ ประวัติการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบกรมยุทธศึกษาทหารเรือ โรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหนึ่ง
สำหรับกองพันสวนสนามที่หกจัดจากกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบ ผู้บังคับกองพันนาวาตรีสายชนแหววกระโทกนายทหารกำลังพลและธุรการกองบังคับการกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบ สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนักเรียนจ่าทหารเรือรุ่นที่สามสิบหกนาวิกโยธินรุ่นที่สามสิบแปดหลักสูตรการรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนนาวิกโยธินรุ่นที่สามสิบสาม สำหรับกองรักษาความปลอดภัยฐานทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยเก้า
กองพันสวนสนามที่เจ็ดจัดจากกรมก่อสร้างและพัฒนาฐานทัพเรือสัตหีบผู้บังคับกองพันสวนสนามที่เจ็ดนาวโทคมสันแช่มกระโทกประวัติการศึกษาฐานทัพเรือสัตหีบ กรมก่อสร้างและพัฒนาฐานทัพเรือสัตหีบ
ผู้บังคับกองพันฝึกที่สองกองการฝึกพลทหารศูนย์การฝึกโดยการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง สำเร็จการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สี่สิบสาม โรงเรียนนายเรือรุ่นที่ หนึ่งร้อย หลักสูตรชั้นนายเรือพระกนาวินรุ่นที่ สี่สิบเก้า หลักสูตรชั้นต้นพระกนาวินรุ่นที่ หกสิบสาม หลักสูตรเสนาธิการทหารเรือรุ่น สำหรับกองการฝึกพลทหารศูนย์การฝึกโดยการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
กองพันสวนสนามที่ เก้า กรมต่อสู้อากาศยานที่สอง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ เก้า นาวโทสิริ กรมต่อสู้อากาศยานที่สอง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กรมต่อสู้อากาศรักษาฝั่ง ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล เมื่อวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สำหรับกองพันสวนสนามที่สิบ จัดจาก กรมทหารปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งกรมทหารปืนใหญ่กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ผู้บังคับกองพันนาวโทเอกชัยทศศรีผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งกรมทหารปืนใหญ่กองพลนาวิกโยธินการรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนเทินน้ำเทินบกและจู่โจมนาวิกโยธินรุ่นที่สามสิบเจ็ดหลักสูตรเสนาธิการทหารบกรุ่นที่เก้าสิบเจ็ดพลนาวิกโยธินโดยราชการนาวิกโยธินได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล
นาวิกโยธิน ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ สิบเอ็ด นาวโทเมธาคงเจริญ ประวัติการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สี่สิบสาม โรงเรียนในเรือรุ่นที่ หนึ่งร้อย หลักสูตรเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ เก้าสิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันฝึกที่สอง กองการฝึกพลทหาร ศูนย์การฝึก โดยบัญชาการนาวิกโยธิน รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล ห้าร้อยสี่สิบเก้า
สำหรับกองพันสวนสนามที่สิบสองจันนาวตรีจงอางศึกสุดาบุตรนายทหารกำลังพลและธุรการกองบังคับการกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือกรุงเทพ สำเร็จการศึกษาโรงเรียนจ่านาวิกโยธินรุ่นที่สามสิบ หลักสูตรชั้นนายเรือนาวิกโยธินรุ่นที่สามสิบเจ็ด หลักสูตรชั้นนายนาวานาวิกโยธินรุ่นที่ยี่สิบสี่